รบกวนเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหมคะ พอดีไออุ่นเขาน่าจะไม่ชอบนะคะ
ทำไมไม่ชอบล่ะครับ
ไออุ่นไม่ชอบทานกระเทียมนะคะ กลิ่นมันแรง
แต่รสชาติมันอร่อยมากเลยนะครับ
อืมจันเจ้าว่าอย่าดีกว่าค่ะ วันนี้วันเกิดไออุ่นด้วย เดี๋ยวไออุ่นจะลำบากใจเอาเปล่าๆอะค่ะ
ยิ่งวันเกิดสิครับยิ่งดี จะได้ลองอะไรใหม่ๆ
เอ่อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ มาเดี๋ยวผมลองชิมเลย จริงๆกลิ่นกระเทียมก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ
นี่ค่ะ พายแอปเปิลของโปรดของคุณไออุ่น ป้าทำจนสุดฝีมือเลยค่ะ
เมื่อเธอเข้ามากอดฉันไว้ เมื่อมี